สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางของวันที่ สิบแปด เนาะ วันจันทร์ที่ สิบแปด แล้วนะคะ โอ้ แป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วเนาะ แอดก็เมื่อวานก็ขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงสูตรฮานอยให้ แต่ก็คงใช้สูตรเดิมกันไปก็คงปังนะคะ แสดงว่าหวยตามตูดเราแน่เลยทุกคน เพราะว่า ตัวเจาะมันไม่มานะคะ วันก่อนพอวันนี้มันมาตามตูดนะคะ แสดงว่าหวยตามตูดเราชัวร์เลยค่ะ วันนี้เข้าทั้งหกสามทั้งหกห้าแล้วก็ห้าเจ็ดทั้งสามตัวตัวเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ อืมแล้วก็ นอยแยกก็เข้าเกือบทุกนอยเลยนะคะ นอยแยก ถ้าเดาไม่ผิดเนาะ เออ แสดงว่าหวยตามตูดเราทุกคน เดี๋ยวแอดจะพิจารณาดูก่อนนะคะว่า มันเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้มีสูตรใหม่มาให้ดูนะคะ สูตรใหม่ของวันที่ สิบแปด จะเป็นแค่หกหางนะคะ แต่ว่ามีตัวกันตายเพราะว่าหกกับเก้านะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูแอดเห็นมันน้อยชุดดีนะคะ น้อยชุดดีแอดก็เลยลองทำขึ้นมาดูนะคะ ให้ทุกคนดูกันว่าดูไปพร้อมกันนะคะ รวมทั้งตัวแอดด้วยนะคะ ว่ามันจะเข้าไหมนะคะ ลองทำให้ดู แอดสังเกตมาหลายวันแล้วนะคะ สังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ก็เลยลองทำให้ดูเป็นวันแรกนะคะ ครั้งแรก ใครอยากลองก็ ทดลองได้เลยค่ะ ใคร ใครที่ไปสูตรเดิมก็ลองพิจารณากันดูเนาะ แอดก็มีทุกสูตรทุกทางให้นะคะ แอดเห็นว่าเลขมันน้อยดีก็เลยลองทำให้ดูนะคะ น้อยรวมเลยนะคะ สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ หกแปด หกศูนย์ แปดศูนย์ นะคะ ไอตัวกันตายนี่คือหกกับเก้าค่ะ ปัญหาโลกแตกมากนะคะ ตามสูตรเขาให้หกคู่นะคะ ตามสูตรหกคู่เลยนะคะ สูตรนี้มีแค่หกหางนะคะ สูตรนี้มีแค่หกหางนะคะ จากที่สังเกตตีจะเข้านอยไหนนะคะ เอามาทดลองกันทุกคน วัดดวงไม่รอบปกติ ทุกคนบอกเอาอีกแล้วรอบปกติ <laughs> พวกแอดชอบเล่นรอบปกตินะคะ วัดดวงวัดดวง จากที่สังเกตนะคะ จากที่สังเกตเราก็ ทุกคนพิจารณากันดูก่อนนะคะ มันเป็นสูตรรวมนะคะ ทุกคนสูตรรวม ทุกคนบอกโอ้มันหลายหน่อยเหลือเกิน ไม่รู้จะเน้นหน่อยไหนแอดละสัน ระบุให้สักหน่อยซิเพิ่นว่า สูตรใหม่นะคะ น้อยชุดนี้ใช่ไหมคะหกลองลองลองนอยปกดูนะคะ ส่วนตัวแอดไปสากกระเบือยันเรือรบนะคะ อันนี้เป็นสูตรทดลองนะคะ สูตรลองทำให้ดูเผื่อชอบนะคะ ทุกคนเลขมันน้อยดีค่ะ พยายามเจาะให้น้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่เนาะเรามาดูสูตรดั้งสูตรเดิมของเราก็ไม่ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นสูตรรวมเลยนะคะ เล่นได้หมดทุกน้อยตั้งแต่เช้ายันค่ำยันบ่ายยันเย็นนะคะ จะเข้าไหมก็อีกทีนึงเนาะ แอดก็มีสูตรแยกให้ด้วยนะคะ ทั้งสามตัวให้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะคะทุกคน สูตรรวมของเรานะคะเจ็ดแปดเก้านะคะ วิ่งรูดเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะ เม็ดเดียวแอดให้ไปที่หกสามนะคะ พวกนี้กันตัวกันนี่แอดคิดว่ามันจะมานะคะ อันนี้สูตรจัดเต็มสูตรทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทุกคน ขั้นต่ำก็สิบหกหางขึ้นละค่ะ พวกนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ แอดจัดเต็มให้ค่ะ มาดูสามตัวนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่ง แปดศูนย์สอง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ทุกคนอย่าลืมนะคะหนึ่งถ้าเป็นตัวในตารางนะคะ ถ้าจะหยิบจับไปหนึ่งก็เท่ากับศูนย์เนาะใครที่จะแปลงนะคะ ใครที่ไม่แปลงก็แปดคู่ตามปากกาสีดำเลยนะคะ ปากกาสีดำนี่คือแปดคู่ตามสูตรนะคะ แต่ว่ามีช่วง ศุกร์เสาร์น่าจะศุกร์เสาร์นะคะสามตัวไม่เข้าในตารางเลยนะคะ สามตัวไม่เข้าเลยทุกคนก็พิจารณากันดูก่อนเป็นวันจันทร์ด้วยเนาะ อันนี้ หกเก้าศูนย์นะคะนี่เลยแปลงตามสูตรนะคะหกเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ หกหกศูนย์แล้วก็เก้าร้อย หกร้อยนะคะหกเก้าหนึ่งนะคะนี่แอดแปลงออกมาให้นะคะหกเก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง หกหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า หกเก้าสองนะคะหกเก้าสอง สองสองหก สองสองเก้า เก้าเก้าสอง หกหกสองอันนี้เป็นสูตรที่แบบว่า ออกบ่อยนะคะพวกนี้ออกบ่อยรอบนอกแอดก็หาจับตัวที่มันจับยังไม่ได้บางท่านยังจับในตารางไม่เป็นนะคะบางก็ลองพิจารณาดูตัวที่แอดจับให้นะคะทุกคนในตารางนี่คือตามสูตรเลยนะคะในตารางตามสูตรรอบนอกตามใจฉันนะคะตามใจฉันแอดก็หามาจากนี้แหละค่ะ เก้าศูนย์สองนะคะเก้าหนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้า แปดศูนย์สองมีไหมนี่แปดศูนย์สอง แปดหนึ่งสองก็มีแล้วเนาะ เออ นี่นะคะ เม็ดเดียวแอนให้ไปหกสามนะคะ เม็ดเดียวให้ไปหกสาม เม็ดเดียวให้ไปที่สามหก สามหกสองเก้า แปดสามสองห้าศูนย์สอง จะมีในตัวนี้มาไหมเนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดไม่มีอันเก่าให้ดูนะคะ เพราะว่า เมื่อวานไม่ได้ทำไม่ได้ทำฮานอยให้เนาะ เมื่อวานไม่ได้ทำฮานอยให้ แอดกลัวเป็นศูนย์มาค่ะ ทุกคนที่แอดติ๊กศูนย์เจ็ดให้นี่แอดกลัวมันศูนย์เจ็ดเป็นตัววิ่งลูดนะคะ ใจจริงอยากเอาศูนย์เจ็ดเป็นตัววิ่งลูด แต่ก็รั้นคูรั้นสูตรมาก เดี๋ยวก็ตายอีกนะคะ ก็เลยให้ตามนี้เลยค่ะ เจ็ดแปดเก้ามาอีกแล้วค่ะทุกคน หวยวันจันทร์ แอดหลอนมากเลย เอาจริงๆนะหลอนมากเลย หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเก้า เลยหวยลาวพัฒนานี่ได้จะเอายังไงเด้อ ก็เดี๋ยวจะทำสูตรให้ทุกคนดูก่อนเนาะ เอาไปพิจารณากันดูก่อนเผื่อตรงใจทุกคนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางก่อนเนาะ สูตรหวยลาวพัฒนาแอดแอดก็ไปไม่ถูกเหมือนกันค่ะ หวยออกอยู่แต่แปดกับหกกับอะไรนี่แหละค่ะ มันหนึ่งแปดหกนี่มันมาหลายงวดแล้วอะค่ะ นั่งคิดหวยลาวอยู่นี่ปวดหัวเลยจะเอาสูตรไหนค่ะ ฮานอยก็ตามนี้เลยนะคะ สูตรเก่ายังไม่นี่ละข้อสูตรใหม่ออกมาแล้วอ่ะให้ดู อ่ะสูตรเก่าสูตรใหม่ใครจะไปก็พิจารณาโอ้ย ส่วนตัวแอดก็อยากลองของใหม่แล้วค่ะพรุ่งนี้แอดก็จะลองของใหม่นะคะ เริ่มตั้งเห็นมันน้อยชุดดีค่ะเพิ่มไปอีกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกถ้าได้เด้งนะคะเด้งบนล่างเนาะ ส่วนตัวแอดจะลองของใหม่นะคะ ลองของเก่าด้วยของใหม่ด้วย ค่ะสูตรวิ่งรูดก็ข้างบนเลยนะคะนี่แอดแยกให้แล้วนะคะอาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ นานๆทีจะแตกทั้งเจ็ดหน่อยนะคะ อ่านลายมือแอดออกใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เลขร้านแอดนะคะเดี๋ยวอัดคลิปให้นะคะเดี๋ยวอัดคลิปให้ เอ้ย เดี๋ยวไลฟ์สดให้จะไลฟ์สดหรืออัดคลิปนี่ไลฟ์สดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะไลฟ์สดทุกคนประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงหรือเช้าๆนี่แหละค่ะทุกคน หรืออาจจะเช้าเลยก็ได้นะคะเพราะว่า ทุกคนจะได้ไม่ไอ้นี่กันเนาะสักเจ็ดแปดโมงตื่นก็หรือยังเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ